นี่ก็มาฉีดหนอนครับวันนี้ นะครับ ก็เว้นยากงานประจำ นะครับ มาไต่ไฟฉีดกลางคืน ตัวยาที่ใส่ครับเป็นลูกฟอร์ดครับ ยาลูกฟอร์ด แล้วก็ยาเชื้อราครับ ข้าวโพดกำลังฉีด ออกดอกหัวครับตัวนี้ กำลังบ้านบ้านผมเอ่ยมาถอกนะครับ อ่าถอก นะครับออกดอกนะครับ ก็มาฉีดไว้นะครับ เพราะว่า ในช่วงจักหน่อยนี่ครับ ท่านสีบ่ได้นะครับเพิ่นออกดอกแล้วนะครับ ส่วนผสมเกสรก็สีบ่ได้นะครับ ฉีดก็สิกระทบกับเกสรครับ ถ้าเฮาบ่ฉีดบัดนี้ หนอนก็สิมากินครับ มีแต่แนวนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าฉีดครับ ก็เลยได้เป็นอย่างที่เห็นนะครับนี่ ฉีดกลางคืนนะครับ เป็นข้าวโพดในร่องยางครับ เป็นร่องยางพาราสามปีครึ่งครับ สิปลูกเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วนี่ นะครับรอบหน้าก็สิเศร้าแล้วนะครับ ได้เท่าไรก็เอา ใครกดสิป้าที่ไม่ซื้อนะครับตอนไหนกดสิป้าละ นะครับ แต่ว่าบ้าป่ะ ฝนคือ หลีกอยู่ครับช่วงหนึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า ลองมันจักบาทนึงครับ ก็ไข่อยู่ ยังได้ข้าวโพดงามอยู่ แต่มาเสียบาง สองอาทิตย์ก่อนครับฝนตกเล็งแห้งนะครับ ก็เลยเห็นเห็นมันมันจากหลังแน่ครับนี่ ต้นเตี้ยครับต้นซีบนะครับ นี่ครับ พูดเดี๋ยวมาหมับอยู่นะครับ ถึงมาสีนอน ฝ้ากระเหลื่อม ครับ ยาลูกฟอร์ที่ใส่เป็นยาเหม็นนะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ขึ้นมากก็ อาบน้ำถูสบู่สามเทื่อครับจังแล้ว ปานนี้กับบ่เศร้าได้ครับนี่เหม็นคือเก่า นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงเอาบ่ให้ถือ สัมผัสเจ้าของเอานะครับ ยางสามปีครับต้นซ้ำขานี่แหละครับ ดูแลบดีบันไดนะครับเนื่องจากว่า เจ้าของประมาทครับ ประมาทจังได มันสิใหญ่ตามอายุมันอยู่ดอกเพิ่นว่า นะครับ ก็เลยเดี๋ยวซ้ำนี่ ตามจริงนั่นบ่ น่าจะทำต้นขาครับ นี่มันซ้ำขาซ้ำแข้ง ซ้ำน่องนะครับ ต้นขาก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ น่าเสียดายอยู่นะครับ แพงปุ๋ยครับ เขาบอกโอ้ยอย่าพาไปแซนเถอะนะครับ กระเสือเขาเซย นะครับ ก็เลยแก่ตัวใหม่ รอบนี้ปลูก สามร้อยกว่าต้นครับ อัดปุ๋ยเลยนะครับ เป็นหน่อยๆละ นะครับแล้วก็ฝนดีแน่สมควรครับ แตกยอดกำลังงามเลย นะครับ ข้าวโพดก็ ถ่วมหัวครับตอนนี้ นะครับ งามอยู่ พอได้แก่ดอกคิดว่านะครับ แค่มาเห็ดก็จะเฮ็ดยังกิน งานประจำก็มีครับ แต่ก็จะได้เงินเสริมนะครับ เพื่อได้ซื้อนั่นซื้อนี่นะครับ จะถาได้เงินเดือนกับบ่ไหวครับ อย่าเอาตัวบ่รอดนะครับ ก็เลยเฮ็ดเสริมนะครับ เอาพอกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับบ้านก่อน ปิดเพียงนี้ครับสวัสดีครับ